ครับหลุมนี้ก็สุพรรณห้าศูนย์เหมือนกันนะครับ อ๋อนี่ สิงคโปร์ สิงคโปร์ สีสุพรรณหมดแล้วเหลืออ้อยสิงคโปร์เอาหลุมนี้เป็นสิงคโปร์เลยแล้วกันครับ สิงคโปร์นะครับก็เป็นอ้อยคั้นน้ำอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ให้น้ำเยอะนะครับและความหวานกำลังพอดีนะครับ และสำหรับสุดท้ายนะครับ อ้อยที่เราจะปลูกวันนี้ก็คือ อ้อยดำอ้อยกรอบอ้อยควันนะครับอ้อยกรอบนะครับพันธุ์นี้เป็นอ้อยกรอบนี่ครับเพื่อน สามหลุมสามสายพันธุ์สำหรับอ้อยนะครับในสวนสมุนไพรของเรา เรียบร้อยครับปลูกกล้วยปลูกอ้อยครับวันนี้สวัสดีครับ